จะมาสื่อเกี่ยวกับปัญหาการงานการเงินติดขัด ชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จ แฟนเก่าเคยบอกว่าจะเอาเด็กออกแต่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่เจ้าค่ะ เข้ามาใกล้ๆค่ะ จะได้ตอบท่านได้ชัดๆ โอเค
ชีวิตติดขัดใช่ไหมเล่า
ได้ไหมลูก
ใช่ครับ
เจ้ารู้ตัวเจ้าบ้างไหมเล่าหนอ
รู้ตัวครับ
เจ้าก็มีเด็กติดตัวนั่นแหละครับ ด้วยเวรกรรมหนาซัดเข้าหากัน เจ้ารู้เช่นนี้แลเช่นนั้น จะแก้ไขกันไหมเล่าแล
ครับ
บวชได้ใช่ไหมเล่า
ได้ครับ
15 วันได้ใช่ไหมเล่า
ขอ20 วันการใดใช่ไหมครับ
15 วันใช่ว่าจะ15จริง บางทีเจ้าทำไม่จริงแหละหนา อาจจะยืดเยื้อนั่นแหละครับ หากเจ้าอยากจบหนา20 วัน ก็ตั้งใจให้ดีโดยเคร่งครัด ตั้งใจปฏิบัติทำใจให้ผ่องใส ไม่เกี่ยวข้องขุ่นมัวแต่ประการใด ไม่หมกมุ่นใสในโลกทางโลกนั่นแหละครับ
ครับ
เจ้าต้องตั้งใจ มินั้นใสจะยากเย็นข้ามไปอีกชาติหน้า มีโอกาสก็ตั้งใจให้ภาวนา ทำใจหนาให้ผ่องใสอย่าขุ่นมัว อย่ากังวลลังเลและสงสัย ให้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยเถิดหนา สิ่งที่เจ้าก้าวเข้ามาสู่นี้ครา เป็นหนทางพาให้เจ้าได้เจริญได้เจริญใจ
ครับ
รู้ไหมเล่าชายหรือหญิง
ไม่ทราบ
เป็นผู้หญิง
อ๋อ หนูชื่ออะไรคะลูก
เฮ้ยยายหัวเราะอะไร
หนูชื่ออะไรคะลูก
หนูนะคะ
จ้ะ
หนูชื่ออะไรอ่ะ
เอาสวยๆเลย เลือกใหม่ ชื่อสวย
ให้หนูชื่ออะไรดี
ๆว่าอยากให้ลูกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
ตังเม
ตังเม
หนูไม่อยากชื่อตังเมน่ะ
ลูกไม่เอา ชื่อใหม่
เอาแตงกวาดีกว่านะพ่อนะ
แตงกวา แตง
ตังเมมันไม่มีประโยชน์แตงกวามันมีประโยชน์กว่า
เอาแตงกวานะ
ใช่
แต่แตงกวา
ครับ แล้วก็อยากผัดแตงกวาใส่ไข่
หนูว่าเชื่อใครได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอาหารหนูอยากได้อาหารอะไรครับ ลูก
กินแตงกวา
แตงกวา
แตงกวาเสียไข่เหมือนยาบอก แตงกวา แตงกวากินกับน้ำพริก
ค่ะ ก็คือจะเอาน้ำพริกแตงกวาเนาะน้ำพริก
แตงกวา
กับแตงกวาค่ะ
น้ำแตงกวา
น้ำแตงกวาด้วย
ไม่ใช่หนูจะบอกว่าหนูชื่อน้องแตงกวา
อ๋อโอเคยายหูตึงลูก
อยากกินแตงโม
อ้าวแตงโม ได้อะไรอีกครับ มีอีกไหม
กินค่ะ กินบะหมี่
บะหมี่ ค่ะ
กินแอปเปิ้ล
แอป ได้ค่ะ
กินไข่เจียว
ไข่เจียว พอยัง
พอแล้วค่ะ
ขนมมาเครื่องดื่มก็แล้วแต่คุณพ่อจัดให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ก็จะใส่ชุด
รู้หน้าที่เลยชุดอะไรดีลูก
ชุดนางฟ้า
เลือกสีไหม
สีชมพู
ครบชุดเลยเนาะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
มีกระจก
กระจกคันช่องอะไรอีกคะ
มีแป้ง
อ๋อ
ชุดแต่งหน้า
คือสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
หัวจดเท้า
กระจก
ที่ตาเล็บ
ที่ตัดเล็บ
ที่ทาเล็บ ดูเห็นแม่ทำ
ค่ะ
แม่ทำแบบนี้
ใช่ไหมใช่ไหมแม่ทำแบบนี้ป่ะลูกก็ พ่อพยักหน้า
ทีละนิ้วนะ
ช่วยแม่ก็ทำป่ะล่ะคะ
ด้วย
ช่วยเลยเลอะเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วก็
แต่เราเห็นของจริง
เป็นค่ะ
เคยทำของแม่เขาเลอะไหมลูก
ทีละนิ้วเด้อ ทีละนิ้ว
แม่ก็ทาสีอะไรลูกชมพูหรือแดงหรือส้ม
แดง
จะถูกจะแพงเอาแดงเข้าว่าใช่ไหม
แดง ที่สวย
สวย
ทารอบนึงแล้วหยุด แล้วก็ทาสีใสๆเพื่อ
ค่ะ เคลือบใช่เคลือบเงาเคลือบเงา
เชือกทีละหน่อย
ใช่ ไม่งั้นมันเป็นคลื่นเนาะลูกเนาะ
แล้วก็ผึ่งพระดม ทำเหมือนค่ะ หนูเห็นแบบนี้หนูอยากได้แบบนี้
ค่ะใช่เดี๋ยวไม่ได้จัดให้
ค่ะ
หนูอยากปล่อยอะไรบ้างลูกสัตว์
ประชาแล้วคะ
จะมีปลาหมอปลาไหลหอยขมแล้วก็กบกี่ตัวคะ
ประกอบ พอฉันตัวปลาหมอฉันตัวค่ะ
กบสองหมอสองแค่นี้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวสังฆทานหนึ่งชุดเนาะ
ค่ะ
โอเคหมดแล้วมีอะไรจะบอกคุณพ่อไหมคะ
เจ็บไปก่อน แล้วไปก่อน
ให้คุณพ่อตั้งใจปฏิบัติใช่ไหม
ก็อย่างนี้กลับบ้านก่อนนะ
อืม
พ่อชอบหนีเหรอลูก
หนี
พ่อแบบพ่อรู้นิสัยแม่ลูกรู้นิสัยพ่อ ไม่ถึง ลูกไว้เนาะก็อย่าไปเกิด จ้ะ
ไปแล้วหมดเวลาแล้ว นะ อย่าลืมสัญญานะ ที่สุดแล้วไปก่อนนะ ไม่อยากไปก่อนแล้ว
จำเสียงลูกให้ดีนะ
ฉันปวดตัวไปหมดเลย
เพราะว่า
ต่อไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วหมดเวลาแล้ว
หนึ่ง สาม
อโหสิกรรมเนาะ
คุณพ่อคุณพ่อมาปฏิบัติหนูก็มาปฏิบัติด้วยนะลูกนะรับบุญเต็มๆนะคะ
ครับ
จะได้บุญเยอะ
พี่สุน้องไปก่อนละ
อโหสิกรรมนะลูกเนาะ
ค่อยส่งไปเกิด ค่อยตั้งใจปฏิบัติธรรม
ๆจ้ะ บายบาย
ไม่เจอกัน
สาธุ คิวที่7คุณพ่อ